สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามาชม การเล่นพระการศึกษาพระการสะสมพระแบบจับพลัง ของพ่อหนานเหรียญยา
ยาพิราช
วิราชแห่งบ้านปากกลางอำเภอตำบลปากกลาง อำเภอรองจังหวัดแพร่ คลิปที่ผมทำให้นี่เป็นทำให้ดูนะครับว่าเขาเล่นพระกันแบบจับพลังเป็นยังไงจับพลังและพลังขึ้นยังไงไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพ มาถึงอำเภอรองคุณดังดูเฉยๆอยู่บ้าน อย่ามือบอลเขียนถ้าผมให้ทำให้ดูคุณจะเห็นไหมว่า คนเล่นพระแบบจับพลังเขาเป็นเล่นยังไงอันนี้พ่อหนานเหรียญนี่อายุเท่าไหร่ครับพ่อหนาน
84
84เกิด84ปี ทำไมยังแข็งแรงอยู่ครับ
โอ้โหมันตามหลักกาย
ครับผม
พูดเหนือได้ไหม
พ่อหนานทุกวันนี้เนี่ย ไอ้พ่อหนานเป็นคนบ้านนี้มั่งตั้งแต่เกิดวะ
อยู่ลำปางไงอยู่ลำปาง
คนลำปางมากับผม
มาเป็นคนลำปางอำเภออะไร
อำเภอแม่ทะ
อำเภอแม่ทะพ่อหนานทำไมถึงจับพลังอะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้เป็นยังไง
จับพลังนี่มันก็สืบสานกันมาตั้งแต่ เมื่อสมัยนั้นบวช
ครับ
เป็นพระแล้วก็ไปฝึกพลังกันนี่
พ่อหนานบวชพระเป็นพระตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิ่งที่จับได้ เป็นเน้นตั้งแต่อายุ 12ไปบวช
ครับ
เป็นพระ รวมกันนั่น10 พรรษาแล้วก็
10 พรรษา
ถึงเน้นถึงพระนะ10 พรรษา
ครับผม แล้วก็ไปฝึกอะไรที่ไหนยังไงครับพ่อหนานตอนที่เป็นพระ
ก็ฝึกสมาธิในวัดแล้วก็ฝึกที่ ปลุกพระนี่ทำกะฝึกในวัดท่าน
พ่อหนานบวชอยู่วัดไหนครับ
จาก อยู่วัดหัวเสีย
วัดอะไรนะ
วัดหัวเสีย
วัดทุ่ง
วัดหัวเสีย
วัดหัวเสือ
ครับครับ
ครับผมจากนั้นไปฝึกจับพลังเขาใครสอน
มีอาจารย์กันอย่างเลี้ยวกันนี่อาจารย์เสียนแล้วไม่ได้จากที่ไหนมาแล้วก็สืบสานทอดกันจากคนนี้
ครับ
ในวัดคนในวัดทั้งนั้น
ในวัดนั้นตอนนี้ยังอยู่ไหมคนนี้หรือไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่มันมีแล้วไปคนตีคนต่างหมดแล้ว
<laughs> เพราะนั้นวิธีการจับพลังเนี่ยเขาจับเพื่ออะไร
เจ้าเพียวว่าพระดีหรือว่าพระบดี
จับเพื่อให้ดูว่าพระดีหรือพระไม่ดี
พระได้ปลุกเสกหรือว่าบ่ปลุกเสกพระปลุกขึ้นหรือบ่ปลุกขึ้นอีใหญ่นี่อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ตอนพระที่มันดีมันก็ปลุกขึ้นพระที่มันบ่ได้ ปลุกเสกเนี่ยมันก็บ่ขึ้น
ครับ
มันเป็นของบ่ดีละ
เพื่อแค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละ
พี่การ
พี่การต้องมีค่าขันครูอะไรยังไง
นี่ ขันครูต้องบูชา
อธิบายอะไรยังไง
ต้องให้พ่อหนานอธิบายเพราะผมไม่คนโบราณรู้อธิบาย
ครับผมต้องมีค่าขันครู
ก่อนจะขึ้นทำพิธี
แม่นเขาทำวิธีมันก็มาอย่างนั้นอ่ะที่มันมาปลุกพระมันเนี่ยมีขันอย่างนี้
ครับมีดอกไม้
ใช่ไหมมีดอกไม้
แล้วก็เทียนกี่เล่ม
เทียน สีกู
เทียนสี่คู่ดอกไม้อะไรก็ได้สักกำหนึ่ง
ดอกไม้ ดอกไม้ก็ หกเข็ด
หกเคส
หกเข็ดหกเข็ดเข็ดนี่นะ
หกเคสหกเคสหกกิ่ง
นี่หกนี่หกจริงเลยนะ
ดอกไม้หกกิ่งเทียนสี่คู่นะครับเงินตามศรัทธาหรือเงินเท่าไหร่
รับศรัทธา
สาธุ
อันนี้ผมของพี่การ
โอเค เดี๋ยวผมพ่อเอาเพื่อนมาผมจะให้เพื่อน
ครับผมอันนี้ค่าขันครู
ค่าขันครูให้
แล้วเราใครถวายหรือยังไง
แล้วแต่พี่ที่ทำบุญกับข้าว ก็คือแล้วแต่เราจะดูชมอ่ะชมบารมีเราให้ค่าขันครูท่าน
อ๋อนี่คือยังไงนะผมไป
พูดง่ายๆคือเราจะให้ท่านจับพระให้ดูเนี่ยเราก็ต้องขึ้นขันครูให้ท่านว่า ทำพิธีเป็นพิธีการ10 บาท20 บาท30 บาท
โอเคเดี๋ยวผมขอชม
แล้วแต่ทางโบราณ
ผมตามศรัทธานะครับ
ตามศรัทธาครับผม
ช่วงนี้
<laughs> ได้หมดเขานี่คือพิธีการโบราณเป็นอย่างนี้ครับ
เนี่ยนะครับพิธีการโบราณก็คือ
ใช่ทำขันครูแล้วแต่ครับ
ถวายขันครูนะครับ มาทำคลิปนี้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับโอเค
ไม่ง่ายครับ
ครับผม จากนั้น ผมขอชมบารมีพระเครื่องที่อยู่บนนี้
พระองค์ไหน
ผมก็ถวาย
ถวายให้เพิ่นจัดการเอง
ครับผม
ให้เดี๋ยวอธิษฐาน
นี่ของศักดิ์สิทธิ์ที่เดียวพระที่ดีๆก็ก่อน ปลุกเสกขึ้นก็ขึ้นท่าของที่พระศักดิ์สิทธิ์ก็มันต้องขึ้น ตามครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นสาธุสาธุ
โอเค
เจ้าองค์ใดมาเนี่ยครับ
พี่เทพเอาเลยเอาไหน
เจ้าองค์ไหน
เอา
ทดสอบไปเลยพี่จับเลย ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลย
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ทดสอบสักอย่างเลยครับ
ได้ทดสอบ
เนี่ยครับ
โอ้โหดีดีนี่ องค์ดีดี
องค์นี้ดีนะครับ
ดี
โอเค
ขึ้นจะดี
มันจะขึ้นเป็นทรงนี้เหรอครับอาจารย์ โอเค อันนี้ เป็นพระปิดตานะครับไอ้พระสังฆจาย อันนี้ครับ
โอ้ยังเยอะเลย
ใช้ทางไหนเพราะนั้นใช้ไปทางไหน
อันนี้พอหนานใช้ทางไหนอันนี้
ใช้ทางไหน
ฮะ
เดินทางไหมหรือป้องกันตัว
มันนี่มัน
เงินไหม
ทางมันมาจะแย่นี่
ฮะ
มัน ขึ้นบนที่นี่เอาใจอะไรพระนี่
น่าจะเรียกเงินเรียกทองไหมควักเข้ามา หลวงพ่อเงิน
อ๋อนี่ อันนี้เรียกเงินเรียกทอง
หลวงพ่อเงิน
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปิดตาฮะปิดตาเหล็กไหล
พระปิดตาเหล็กไหลนะครับด้านหลังฝังเหล็กไหลนะครับ โอเค นี่ทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อ ว่าคนเขาเล่นพระแบบจับพลังปลุกพลังเขาทำอย่างนี้ ข้อหนานวัย84 ปี
โอ้ แรงหนัก
อันนี้ดีทางไหนครับพ่อหนาน
ดีนี่ดีหมดเลยขึ้นพลังดีขนาด
ครับ ครับ โอเคเอาเบี้ยแก้ เบี้ยแก้นะครับอันนี้เบี้ยแก้ปะ
ไม่ใช่อาจารย์นั่นไม่แก้วอยู่ไหน
อาจจะอันนี้เบี้ยแก้
อ๋อแก้เหรอ
อันนี้เบี้ยแก้ป่ะอาจารย์นิรันดร์
โอเคโอเคเอาลองดูเพราะฝังหยกด้วย
โอเคนะครับ อันนี้ดูนะครับ นี่มาทดสอบกันนะครับไม่ได้ทดสอบให้เชื่อนะครับแสดงให้ดูเฉยๆว่า วิธีการเล่นพระแบบคนโคบาลาน
แบบโบราณ คนโบราณ
อันนี้เหมาะ ไม่ได้ไปโทรใครไม่ได้เก็บตังค์ใครนะครับ
ไม่ได้เก็บตังค์เขา
แต่เราให้ค่าขันครูเพื่อจะชมบารมี
เห็นหมด พวกนี้พวกนี้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
โอ้แต่ละอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนี่ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย
ครับก็ถ้าใครจะมาลองนะครับ
เนี่ยแก้
ขับรถขึ้นไปลำปางเลยที่ไหนครับพี่หยา
บ้านแม่ค้าหัวเสือ
บ้านแม่ทะหัวเสือนะครับคือผมทำมาขับรถมาให้ดูเนี่ย ดูอย่างเดียวพอ
ครับ
คือไม่รู้จะได้รู้ว่าเขาเล่นยังไงอันนี้เบี้ยแก้เบี้ยแก้ใครเนี่ย อาจารย์นิรันดร์นี้เบี้ยแก้ใคร
ไม่รู้จับพลังมา
เอาเบี้ยแก้จับพลังมานะครับ
จับพลังมาจากร้านอ่ะ
จับพลังมาจากร้าน
ไม่กี่บาทอ่ะ
องค์ละไม่กี่บาท
เขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ก็เพราะว่าบางคนก็ไม่ขึ้นไม่เป็นไรเพราะว่า
อันนี้ไม่ขึ้นเหรอ อันนี้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่เป็นไร
ใจเสียไหมครับ
ไม่เสียก็คือว่าพลังงานไม่เหมือนกันอย่างอาจารย์นิรันดร์เขาจับมาก็เขาก็มีพลังของท่าน
อ๋ออาจารย์
เพราะคือพลังไม่เหมือนกัน
ขึ้นพลังไม่เหมือนกัน
ใช่ การสื่อสารพลังไม่เหมือนกันครับบางคนก็ไม่ขึ้น
ขึ้น
อันนี้จับพลัง คนเรียนมาไม่เหมือนกันพลังก็ไม่ขึ้น
มันอยู่ที่การจับพลังมันอยู่ที่เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์จิตของเขาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับอันนี้ผมได้พระมา
โอเค
นะตกเสกเปล่าก็ไม่รู้นะได้มานะครับ
ลองดูเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวครับเนี่ยก็ ได้รับแจกมานะครับฟรี นี่นะครับแต่คนสร้างบอกว่าตั้งใจขว้างนะครับ ได้รับแจกได้มามอบมาเป็นที่ระลึกครับ ครับเราจะลองจับพลังดูนะครับ จริงๆตั้งใจจะไปเรียบ เฮ้ยบอกซะแล้ว โอ้โห
โอ้ดีมากดีมาก้ดีมาก
เอาละ โอ พระแจกฟรี อันนี้นะครับพุทธคุณแห่งพระแจกฟรี
ดีมาก นี่เขาปลุกเสกมาแล้วจัดนี้ เขาปลุกเสกมาจัดนี้
ใช้ดีป่ะ
สวัสดี
เขาปลุกเสกมาจัดนี้เลย
ปลุกเสกมาอย่างดี
ครับผม
รักษาไว้ดีๆนะอย่าหายนะ
รักษาไว้ดีๆเดี๋ยวไปใส่กรอบแล้วจะให้อาจารย์ได้รันได้ไหม
เดี๋ย วจะไปใส่กรอบ
อาจารย์ได้รัน
อาจารย์
แรงมาก
มีเนี่ยจะไปขายองค์ละล้านเนี่ยเพราะมีพุทธคุณแรง นะ
องค์ที่ผมเอาให้นะเขา5 ล้าน
ครับ อันนี้นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเผอิญของแจกหมดแล้ว เสร็จแล้วร้อยอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ อาจารย์บอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองสมบัติที่พกมาก่อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวได้ไปเรียนแจกพรรคพวก
เออ <laughs> พระองค์หน้า
ถ้าอุ้มหน้าไม่ใช่ปิดหน้านะ <laughs> คนเหนือแล้วอุ้มหน้า
พระองค์หน้านี่
อ๋อคนเหนือเรียกพระปิตา
ปิดตาหรืออุ้มหน้าคือ
องค์หน้าเดียวกันเดียวกัน
ปิดตาหรืออุ้มหน้านี่ภาษาไอ้ความหมายด้วยกัน
พระอุ๋มหน้า
อุ้มหน้า
คือพระปิดตานะครับได้ยินคำนี้ก็ แล้วสิ เฮ้ย
สงสัยได้อุ้มหน้ากลับบ้านนะไม่มีพลัง
เฮ้ย
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
โอ้ย
มันมีพลัง
ใจหายเหมือนกันนะครับ อีกสักองค์นะอาจารย์ อีกสักองค์ อันนี้นะครับ เป็นพระยอดธง เป็นพระยอดธงที่ได้รับมอบมาเป็นที่ระลึก จากวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
แหลมลี่
ไม่รู้ว่าวัดไหนนะครับ
วัดแหลมลี่ค่ะ
ฮะ
วัดแหลมลี่ค่ะยอดธง
ไม่ใช่ที่นี่
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่วัดนี้ไม่ใช่จังหวัดนี้ <laughs> นี่นะครับได้มาเป็นที่ระลึก
โอ้ โหแรง
ใครได้รับแจกองค์นี้ไปนะครับ
แรงมาก แรงมาก
นี่ได้คำยืนยันนะครับ ไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับทำให้ดูว่า เขาจับพลังกันยังไง
แรงมาก
พ่อหนาน ผมไม่เชื่อว่ามีพลัง พ่อหนานจะว่าไง
มันพลังพระมันดี
ครับ
แล้วคนเนี่ยพี่ไม่กับ มาเจอเนี่ยเล่นอ่ะมันทำขึ้นเรื่อยๆพระไปไหน
อ๋อโอเค
พระมันโป่งเองทำคนเดียวว่า
ครับ พระทำกันเองแต่นี้
ไม่เจอ ทำเอง
พี่การบอกว่าถ้าเขียนชื่อด้วยสมาธิเนี่ย
ตอนตา
จะขึ้นเหมือนกันเหรอ
ตอน
ขึ้นเพราะว่าการเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นสมาธิเราเขียนจดจ่อเนี่ย ตัวหนังสือเราเนี่ยถ้าเราเขียนเนี่ยถ้ามีพลังงานเนี่ยก็จะขึ้นนะครับคนที่พี่ถ้าพี่ทำเคยทำสมาธิมานะ คนที่มีบารมีหรือมันจะชื่อก็เขียนก็ออกเลยครับ
มันก็จะขึ้นอย่างนั้นแหละ
ขึ้น
อย่างกับพุกพระเนี่ย
โอ้ยเผื่อผมมีบุญบารมีขอเขียนหน่อยเลยครับ คือท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับ คือเอาพี่การขอยืมปากกาหน่อยเดี๋ยวผมขอกำหนดสมาธิสัก10 นาทีก่อนให้ผู้ชมดูก่อน นั่งก่อน นี่อาจารย์จะหลอกผมวะเนี่ย
ไม่หรอกก็มันธรรมดามันขึ้นเอง
ไม่หรอก อย่างนี้
<laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เขียนชื่อก่อนเดี๋ยวเขียนชื่อแล้วก็ผมจะเอากระดาษเปล่าผมจะไม่ให้ท่านรู้
เออมันจะ อย่าเล่นๆนะ
อ๋อ
พี่ปิดไว้ อย่าให้รู้
เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อหนึ่งใบแล้วให้พี่การถือเอาอีกหนึ่งใบ
ครับ เอาชื่อหลายๆคนเลยเอาชื่อหลายๆคนก็ได้อาจารย์ช่วยมาใครมีชื่อมาแต่หลายๆคนว่าใครจะมีบารมีบ้างเรามาทดสอบมันเลยอาจารย์ในร้านมาด้วย
ที่ไม่ได้เขียนชื่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใบที่ผมเขียนชื่อกับไม่เขียนชื่อนะครับแต่แล้วไปสลับกันหลังรถ
โอเค โอเค
อาจารย์หลับตาเลย
นั่นเป็นเจ้าพลังคุณ
<laughs>
ไม่
กาอาจารย์คุณกา
มันก็จะ มีคนที่สามารถ
คนติดตักคุณอาจารย์คนกันนี่
คือ เอาพี่เขียนกันพี่ตะเทพเขียนกัน เดี๋ยวผมก็จะเขียนด้วยเผื่อคนขึ้นเผื่อคนไม่ขึ้นแล้วก็จะมีกระดาษเปล่าใบหนึ่ง
อันนั้นจะได้ศึกษา
อันนี้นะครับชื่อผม พี่การเขียนชื่อหนึ่งใบ ไม่มีกระดาษเปล่า วางกล้อง ไม่มีกระดาษเปล่าในกระดาษเปล่าจะไม่มีเขียนชื่ออีกนะครับ เดี๋ยว พันทางนี้ดีกว่าพันทางนี้มีเส้นเดี๋ยวมีตำหนิเดี๋ยวหาว่ารู้กัน
ต้องพันวันนี้ให้ผมเลยผมจัดการเองเดี๋ยวไม่ต้องพันเดี๋ยวผมจะม้วนเอง เดี๋ยวจะรู้อ๋อพี่
พี่ก็ทำตำหนิดิ
ไม่ทำตรงนี้สักอย่าง
พี่เป็นคนม้วนอะพี่พามาเนี่ย
ไม่ ให้ใครรู้ผมจะยื่นให้ทีละอันเลย
ไม่ให้เขารู้อ่ะ
ไม่ให้รู้ไม่ให้รู้
ทั้งหมดเราจะเขียนไว้4ใบนะครับ
นี่หมดตรงนี้
ว่า เพื่อจะทดสอบว่าคนมีสมาธิในการเขียนหนังสือไหม ถ้ามีสมาธิจะรู้
ใช่ นะครับ
แสดงว่าเขียนยันไม่เขียนยันนี่ก็รู้เลยครับถ้าเขียนยันคนเขียนยันมั่วๆก็รู้สิ
ดูครับถ้าไม่มีพลังเขียนยันแล้วก็ไม่มีพลังขึ้น
อ้าว
ก็ไม่ขึ้น
คนที่เขียนผ้ายันอะไรอยู่นะครับระวังนะครับสายจับพลังนี่เขาจับได้
ใช่
ว่าผ้ายันที่คุณเขียนนั้นมีพุทธคุณไหม
ใช่อันนี้ท่านก็คนเขียนด้วยนะ
อ้าว
เดี๋ยวผมเอาชื่อท่านมีในนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะชื่อใครจะขึ้นก่อนไม่บอกผมจะเสี่ยงดวงนะผมสลับไปเลย สลับกันอ๋อ
นะครับ
ผมสลับไม่รู้ว่าเป็นชื่อใคร อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ คือเหมือนเล่นกลยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือกลายเป็นรายการเล่นกลไปซะแล้ว
แค่ ละชื่อแค่ละชื่อเฉยๆนะถ้าเกิดมีพลังจริงต้องขึ้นเพราะชื่อเราเนี่ยจิตเราเวลาเราเขียนจะมีสมาธิในการเขียน
แล้วมันเกี่ยวกับชื่อที่เป็นอย่างผมชื่อไตรเทพนี้พลังงานเยอะไหม
มีถ้ามีพลังงานก็ต้องแต่พุทธคุณของพี่
แล้ว ถ้าเป็นคนชื่อหมูหมากาไก่อะ
ก็
ว่าเอาผมถามตรงๆเลยว่าผมชื่อ Traithep Graingu เนี่ยชื่อมัน work ไงชื่อมันเป็นเทพเทพอะไรเงี้ยถ้าผมชื่อ นาย สมชาย
ก็มีสิทธิ์ได้ก็มีสิทธิ์ได้ ก็มีสิทธิ์
ถ้าผมชื่อนายสมชายชื่อพื้นเนี่ยพลังมันจะขึ้นไหม
ก็ตอนที่พี่เขียนน่ะตอนที่พี่เขียนหนังสือน่ะพลังประตูจิตเป็นสมาธิตอนเขียนน่ะ ก็สมาธิตอนนั้นแหละครับถ้าเกิดมีพลังงานมือที่มือเราเลยพลังงานจะเกิดจากมือเราจากตัวเรา
แล้ว โอ้โหผมใช้สมาธิแป๊บเดียวตายเลย
ไม่จำเป็นครับลองดูนี่ไม่รู้ของใครนะครับ
คือ ครับไม่รู้ของใครทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับ
ทำให้ดู จะได้ ก็ดูขอดูว่าถ้ารายชื่อนี้มีพลังขอให้ขึ้น
อย่าไปแกะคลี่ดูเด้อ
อ๋อห้ามขึ้นห้ามดูห้ามดูอย่าดูสักอย่าง
อย่าดูสักอย่าง
ดูสิครับ
ผมพับไปอยู่ไม่เป็นไรผมพับไปอยู่
มีพลัง คนที่หลายที่หลายน้ำที่มีพลังก็ขอให้ขึ้นถ้าบ่มีพลังก็ต้องขึ้น
เอาแล้วครับ สามคนใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆเลยครับ
ไม่รู้นะของใครด้วย
<laughs> ไม่รู้ว่าของใคร คือผมไม่มีพลัง
อันนี้ไม่ขึ้นเอาดูเลยชื่อใครเอาบอกกัน เออไม่ดูไม่บอกแยกไปก่อนยังไม่บอก
ยังไม่บอกเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวก่อน
ไม่บอกยังไม่บอก
เดี๋ยวรู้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 
ยังไม่มีพลังครับ ไม่มีพลัง
เดี๋ยวรู้
ไม่บอกไม่บอก อย่าดู
เฮ้ย
นั่น
เอาแล้วพอมีหวัง
มีพลังแยกวันนี้
มีพลังแยกไว้นี่นะครับ
อ้าว
คือเหมือนเล่นกลนะครับ
นี่ไม่เห็นอะไรสักอย่างนะครับเอาไม่รู้ด้วยคนอ่านก็ไม่รู้ด้วย
<laughs> ครับ คือคลิปนี้นี่ไม่มีการต่อสดสด
ไม่มีตัดต่อสดๆ
เอาแล้ว
นั่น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 
อ๋อ โอ้ย ใบนี้ต้องไม่มีรายชื่อ
เออไม่มีรายชื่อหมดครับมีรายชื่อหมด
ไม่ใช่แพ้
มีรายชื่อหมดมีรายชื่อหมด
ใบนี้ต้องไม่มีรายชื่อ
มีรายชื่อหมดมีรายชื่อหมดสี่คน
โอเค
อ๋อ มี เอาดู
คือ คือบางทีเนี่ยผมก็มองเป็นเรื่องหัวเราะครับแต่ถ้าศึกษาแล้วกลุ่มนี้เขาไม่หัวเราะกัน
ดูนี่คือไม่ดูรายชื่อนะอ๋อ
ครับคือคนที่มองจากนอกกลุ่มแล้ว
เอาดูนะเอาพี่เทศดูว่าใครที่มีพลังเอาไม่มีพลังก่อนใครชื่อที่ไม่มีพลังอันนี้ไม่มีพลังเอาพี่ประกาศเลย
อ้าว ไม่มีรายชื่ออันนี้คือ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ใคร
ชื่อผมเหรอ
เฮ้ย
เอาไม่เป็นไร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 
พี่เหรอ ไม่อ่ะ
เอาก็ตามนั้นตามนั้นตามนั้นเลยครับผมไม่มีพลัง
แต่เอ้ยพี่ไม่มีพลังเหรอ
ก็ไม่มีก็ตามนั้นไงก็ไม่ได้ทดสอบไง
อ่ะ ทดสอบว่า
เอาพี่ดูอย่างนี้ชื่อใคร
พี่ไม่มีโอ้
ก็ตามนั้นก็ผมไม่มีพลังก็ไม่มีพลังแค่นั้นเอง
อ้าว คุณ นี่ไม่มีพลังไม่มีสมาธิ
ใคร
คุณตากล้องผม
ก็ถูกต้องก็ตามนั้นก็ตามนั้น
คือแสดงไม่มีพลังแสดงว่าระหว่างเขียนไม่มีสมาธิ
ถูกต้องก็ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีสมาธิก็คือไม่มีก็คือไม่มีเลย
อ๋อ พี่แล้วพี่ใส่ชื่อใครเนี่ยมาเอาไม่มีกระดาษต้องไม่มีใบชื่อใบ
ไม่ ชื่อผมชื่อผมชื่อผมนั่นแหละ ก็ชื่อผมก็ชื่อพี่ไตรเทพอ่ะเนี่ยกับพี่ไตรเทพกับพ่อนาน
มันต้อง พี่ไม่ได้เขียนใบหนึ่งนี่
ไหน
ไม่มีใบไม่ได้เขียนเนี่ย
ตอนนั้นแหละผมเขียนตัวนั้นแหละเขาไม่ออกพลังไม่มีคือไม่มีครับไม่มี
เอา อย่าสบายใจนะครับคือ
ไม่มีไม่มี
ไม่เฮ้ย
ไม่เป็นไรก็ตามนั้นก็ผมมีพลังก็ตามนั้นแหละ
อันนี้
เออไม่มีเรื่องซีเรียสเลย
เฮ้ยตัวจิ๋วมีพลัง
แต่ให้ มีบารมี
มีบารมี
ถูกต้อง
ไม่ติดคุกแน่
ถูกต้องครับผมก็นี่ผมไม่ได้เรียกโกหกนะก็ไม่มีบารมีก็ไม่ชื่อผมก็ไม่ขึ้นตามนั้น
อ๋อตามนั้น
ตามนั้นไม่โกหกก็ไม่โกหกก็ชื่อผมไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น
ไม่ชื่อไม่ขึ้นนี่เพราะว่าพี่ไม่ตั้งใจเขียนหรอก
ตั้งใจเขียนก็ไม่มีพลังก็ตามนั้น
เอาพ่อหนาน
เอาตามความเป็นจริงนี่ดูอีกคนนึงดูอีกคนนึงพ่อนานชื่อพ่อนานไหม
พ่อหนาน
เนี่ยเป็นคนเขียนไอ้เทียนเลยทำพิธี
อ้าว
เนี่ย
พ่อหนานเหรียญทอง
ขนาดเหรียญทอง ก็ไม่ให้ท่านรู้อ่ะ
พี่ทำตำหนิไว้เปล่า
ไม่ได้ทำสักอย่างก็อย่างพี่เห็นแล้วก็ซูมให้
คือนี่วิธีการทดสอบอีกอย่างหนึ่งว่า
ทุกอย่างหนึ่งครับ
คือทุกอย่างที่เขียนลงไปถ้ามีจิตใช้จิตเขียนลงไป
ก็ผม
จะมีพลัง
เคยผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะเพิ่งทำกันเมื่อเช้าไม่ได้ทำ <laughs> เราให้พ่อหนาทดสอบแล้วเมื่อเช้าผมก็ขึ้นแต่วันนี้ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
อ๋อลองทดสอบดู อ๋อเวลาผ่านไปพี่พลังหมด
เออ เพราะว่าจิตคนปลุกเราก็ตามนั้นตามเหตุตามปัจจัย
ครับ
ผมอาจจะรอพี่นานก็เลย
อ๋อ
<laughs> สมาธิหายหมด
อ๋อสมาธิไม่ได้รอนานนะรอตั้งแต่บ่ายโมงเอง
ผมพูดเล่นก็ไม่ก็ตามนั้นตามนั้น
ถึงทุ่มหนึ่ง
<laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นครับ
พี่อยู่ พ่อนาน จับพลังเนี่ยเขาจับเพื่ออะไรพ่อนานถามจริง คือคนฝึกวิชาเนี่ยเขาฝึกไปเพื่ออะไร
ฝึกจะว่ามันจะฝึกจะรู้อย่างนี้ของมันมันหูว่าคนนั้นมันมีพลังกันมีพลัง
อ่า
คนมีพลังมันก็บ่มีบ่ขึ้นนะ
ครับ
คนมีพลังมันก็ขึ้น
มีพลัง
คล้ายๆอย่างพูดพระเนี่ย
เออไม่ใครปลูกผ้าเออ
อย่างพระบดีมันก็บ่ขึ้นนะ
เฮ้ย เอา
อย่างเดียวกันเนี่ย
อีกนัดหนึ่งอ่ะ อันนี้แหวนนะครับ หัวแหวนที่เป็นรูปประคำ เอาละมาลองของครับชั่วโมงลองของ คือไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับทำให้เห็นว่าเขาเล่นเขาฝึกกันอย่างนี้ ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรก
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อ้าวโหเฮ้ย พี่
<laughs>
ไม่ขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
เอาผมก็ไม่รู้ปัญหาก็ไม่มีพลังครับ
มันมามีพลัง มันมามีพลังมันมีแสงอะไรอ่ะมันมีรังสีอ่ะ
เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยว
มันไม่มีรังสีอ่ะ
จับให้มีพลังจนขึ้นได้เอา
<laughs>
แหวนเหมือนกัน
เราจะโกหกไม่ได้อะเราก็ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะครับ
ได้เลย
<laughs>
มา
นี่ก็บ่ขึ้น
ไม่ขึ้นโอ้โห
กำไรกำไร
ไม่ขึ้นอีก
มันมีรังสี
อะไม่มีรังสี
มีรังสีแล้ว
เดี๋ยวอันนี้กำไรพอไหวไหม้
โอ มันก็มาขึ้นเหมือนกันก็เขามันมีรังสี ก็มาขึ้น
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ <laughs> คือ
นี่มันมาขึ้นเพราะว่าอย่างเขาก็เอา ทำเป็นกายสวยๆเลย
อ๋อ
ว่าจะเอามาใส่ดูเขาใส่สวยเลย
อย่าคิดอะไรมากนะครับก็คือคิดว่าเป็นเครื่องประดับไป
เป็นเครื่องประดับเนี่ย
ใช่ใช่
พี่การหลังจากพี่ออกคลิปผมมีคนบอกว่าพี่ไม่เต็มอ่ะผมถามตรง
อืม ก็ไม่เป็นไรก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราตามที่เรารู้อะครับอาจารย์ มาพี่เทพก็ผมก็ตามธรรมชาติอะไหมตั้งแต่ชื่อผมยังไม่ขึ้นเลย
คือที่
ก็เราก็ไม่ได้ไปฝืนอะไรกับธรรมชาติไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น
คือการจับพลังเนี่ยคื
ก็ ไปอย่างนั้นอ่ะเราโกหกไม่ได้ครับ
อเป็นเรื่องของไก่เห็นเดินงูงูเห็นนมไก่แต่คนที่เชื่อเขาเชื่อ
ใช่ ก็เชื่อ
แต่คนที่ไม่เชื่อคุณไม่ต้องเชื่อตามไม่ได้บังคับไม่ตามว่าแต่กู
ไป เราไม่มีเจตนาอย่างอื่น
ถ้า ไม่มีเจตนาอื่นนะครับ
เนี่ยผมก็จับมาก็เห็นมีพลังแต่ท่านก็จับมาไม่มีพลังแล้วเราว่ายังไงอ่ะ
อ๋อ
ก็จับมาก็ไม่ได้
พี่บูชามาพอมีพลัง
ก็ไม่แพงก็ถูกเออองค์ก็ไม่กี่บาทผมก็เอาบูชามาเห็นมีพลังแต่อยู่มาก็ไม่มีพลังก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออก็ไม่เป็นไรก็เราก็ไม่ใช่เสมอไปไงฮะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อย่าไปเอาอะไรกับชีวิต
ครับค
นะครับ
ือคุณจะเอามาขึ้นโอกาสจับพลังแบบผมไม่มีแน่เพราะพอหนานเหรียญทอง
อืม
ไม่ได้เปิดจับพลังไม่ได้เปิดสำนักที่ไหน
ไม่ได้เปิดสำนักไม่เปิดเลยครับของท่านก็ทำตั้งแต่อยู่ใกล้ๆบ้านผม เนี่ย
เห็นจับพลังได้ก็เชิญมา
เห็นจับ ผมเคยไปให้ผมก็จับไม่เป็นเมื่อก่อนก็ให้พ่อหนานเนี่ยมีอะไรก็ให้พ่อหนานเช็คให้ เนี่ยบางองค์ก็ขึ้นบางองค์ก็ไม่ขึ้น
โอ้ย
ก็ฝึกมาตั้งนานก็ไม่เคยได้อยู่ๆผมก็ได้ขึ้นมาก็ที่ผมได้ขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าชัวร์ก็ไม่100%
อ๋อพระที่จับมาก็ไม่ได้ 100% เหมือนกัน
ก็เพราะจิตเราก็ไม่ได้นิ่งอ่ะเราไม่ได้ฝึกมาอย่างนั้น
ครับ
ครับ
กรณีที่พ่อหนานอยู่อำเภอไหน
พระ
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ลำปางไง
ลำปางครับ
ลำปางห่างจากกรุงเทพกี่โลอะ
600 กว่าโล
ห่างจากกรุงเทพ600กว่าโลห่างจาก สุราษฎร์ธานีภูเก็ตหาดใหญ่เป็นพันนะครับ ถ้าคุณอยากรู้เนี่ยคุณเดินทางมาดูกับตาเองผมทำให้คุณดูเฉยๆนะครับว่าไม่ได้ทำให้คุณเชื่อ
ครับ
ก็คือเป็นอีกสายหนึ่งของคนที่เล่นพระสายนี้นะครับถ้าไม่มีพุทธคุณพี่กล้าแฝงไหม ผมถามตรง
<laughs> ไม่ผมแข่งรับไม่ได้
<laughs> ถ้าจับพลังแล้วไม่ขึ้น นี่เคยไปจับให้คนอื่นแล้วคนอื่นด่าไหมจากนานนิดหน่อย
ไม่ได้มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นเขาว่าพระมันมีขังอะไรอย่าง
ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกหรือไม่ได้
ครับ
มาได้ปลุกเสกมันมาได้มันมีวิธีที่
ผ่านการทำพิธี
ปลุกเสกอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นพระเฉยๆเขาติ๊กพิมพ์ไปเฉยๆเนี่ย มันมีพลังไง
นี่นะครับพระไหนไม่ได้ผ่านการปลุกเสกนะครับสายไหนที่พระเสริมขึ้นมานี่เจอสายจับพลังแน่นอน
ครับ
พระเสริมนะครับที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกเนี่ยคุณต้องผ่านสายจับพลัง
ครับ
พระเหมือนกันนะครับคือสายเนี่ยก็ พี่การมีคนศึกษาเยอะไหมในกลุ่มพี่
โอ้ผมมีเป็นสิบอะ ที่ลำปางนะ
ครับ
กลุ่มบริเวณบ้านผมเลยบ้านก็มี3-4 คนแล้วก็ที่ในเมืองอีกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ระดับเป็น
ผู้ใหญ่แล้วกัน
เป็นถึงปลัดจังหวัดอะผู้หญิงเกษียณแล้ว70 กว่าแล้ว
ก็พูดได้เกษียณแล้วพูดได้ครับผม
เกษียณแล้วท่านเกษียณแล้วท่านเกษียณแล้ว
เขาก็มาศึกษาด้านนี้
ท่านก็ได้มาผมก็เคยไปหาท่านก็ให้ท่านเช็คผ้าอะไรให้เมื่อก่อน ก็รู้จักกันนี่แหละผมสายผมจะรู้จักคนสายจับพลังทั้งนั้นที่ไม่มองก็หลายคนครับ
สายพี่สายจับพลังเลย
ใช่ก็รู้จักกันโดยบังเอิญ
มีถึงเชียงใหม่พวกจับพลังมีถึงไหม
มีครับ
มีถึงเชียงใหม่เลยเหรอ
มีอยู่สักคนสองคนนะครับ
นี่นะครับคือสายจับพลังเขาปึกพอสมควรนะครับพระที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกพระเสริม
ครับ
คือพระเสริมเนี่ยหรือพระเสริมหรือพระที่คุณเสกปลุกเสกเฮ้ย หนังเฮ้ยอย่างนี้พระที่ปลุกเสกมั่วซั่วหรือถ่ายรูปมาแค่บอกว่าเกจิปลุกเสกเอารูปถ่ายมาผ่านสายนี้ยากเลย
ยากครับ
คือต่อไปนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ คือมีสายจับพลังเพื่อทดสอบพุทธคุณสำหรับพระที่ บอกว่าปลุกเสกแล้วไม่ได้ปลุกเสก นี่นะครับหนานเหรียญทองวัย84ต้องรีบขึ้นมาทำ พอ84แล้ว <laughs> หนานมีลูกกี่คนเนี่ย
ห้า
มีลูก5คนเมียกี่คน
เนี่ยคนเดียว
ถามจริง <laughs> ครับสำหรับคลิปเรื่องการจับพลังพระเครื่องกับหนานเหรียญทอง ผมทำคลิปนี้ไม่ได้ทำให้คุณเชื่อนะครับทำให้คุณ เห็นว่าแต่ละสายจับพลังเขาจับกันยังไง มีอีกหลายสาย มีอีกหลายคนนะครับ
เยอะครับ
ที่จับพลังได้ที่ศึกษาสายนี้
บางคนก็จับพลังโดยที่ไม่ต้องจับพระก็ได้แค่มองดูแค่รู้ก็มีพลังก็ได้ ก็อาจารย์นิรันดร์ไงฮะ ก็อาจารย์นิรันดร์ท่านก็จะไม่เหมือนใช่ไหมใช่
โอ้โหพระผมไร้พุทธคุณ
ก็อาจารย์นิรันดร์แค่มองเนี่ยเขาอยู่ในโปเสื้อหรือว่าถือไว้อยู่ข้างเขารู้เลยว่าพระซ่อนอยู่ด้านไหนเขารู้เลย ไม่ต้องให้ดูว่าพระอยู่ด้านไหนเราซ่อนไว้เหมือนเล่นกลอ่ะ
ครับเราเหมือนกันก่อน
ท่านชี้อ่ะ เราชี้ว่าพระอยู่ด้านไหนท่านก็สามารถเช็คได้เลย
เช็คได้เลยว่าสมมติว่าผมซ่อนตรงนี้เอาไว้ไปทำในคลิปในเทพกลางวัน
ใช่ ในของอาจารย์นิรันดร์ครับ
เราต้องไปพิสูจน์กันในคนหมู่มาก
ใช่
พิสูจน์ในคนหมู่น้อยทำกัน 2-3 คนนี้เดี๋ยวหาว่าเรา
อ๋อก็ทำได้ก็เราเอาซ่อนมือเราต้องไม่ได้บอกเราก็ทำสดๆอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ เราให้ดูเลยไม่ต้องให้เห็นเลย ไม่ต้องให้อาจารย์นิรันดร์เห็นเราซ่อนอยู่ข้างใน
พี่อาจจะส่งซิกก็ได้พี่อาจจะขยิบเนี่ย
<laughs> เออโอเค
ไอ้อยู่ข้างนี้นะ คิ้วซ้ายอยู่ข้างนี้คิ้วขวา
มันก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้โอเค
ก็ อย่าคิดนะครับอย่าคิดอะไรมากนะครับ คือดูคลายเครียดนะแต่พวกที่สายจับ ใครบอกว่าดูคลายเครียดแต่พระคุณจับพลังแล้วคุณไม่ขึ้นเนี่ยคุณจะเป็นคนเครียดกว่า
เครียด
<laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ